สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูหนิงในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการชั่ง ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการชั่งนะคะ เราจะมาทบทวนเรื่อง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาในรูปแบบ มาตรฐานก่อนนะคะ ว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ก็คือ 1. โจทย์ถามอะไร 2. โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง 3. หาคำตอบได้โดยวิธีใด 4. เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร 5. เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร 6. ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ ส่วนเรื่องโจทย์ปัญหาการชั่งเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ การชั่งน้ำหนักของสิ่งต่างๆนะคะ โดยที่จะใช้หน่วยเป็น กรัม เป็นกิโลกรัม เป็นขีดนะคะ เรามาดู โจทย์ปัญหาของเรานะคะในหน้า 78 ค่ะ โจทย์ปัญหาที่เราจะต้องทำนะคะ ในข้อ1นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเรามาดูโจทย์ข้อ 1.1 นะคะ มะเขือหนัก 4 ขีด แตงกวาหนักมากกว่ามะเขือ 2 ขีด แตงกวาหนักกี่ขีด เรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราหาสิ่งที่โจทย์บอกก็คือมะเขือหนัก 4 ขีด แตงกวาหนักมากกว่ามะเขือ 2 ขีด อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ในส่วนที่โจทย์ถามก็คือ แตงกวาหนักกี่ขีดนะคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา ต่อไปเราจะมาดูเรื่อง การหาคำตอบนะคะ เพื่อนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ การหาคำตอบข้อนี้นักเรียนดูที่ประโยคที่2นะคะ มีคำว่าหนักมากกว่าคำว่ามากกว่าอยู่ในประโยคที่2นักเรียนควรหาคำตอบโดยใช้วิธีอะไร อันนี้คิดเองนะคะ แล้วก็นำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเลยค่ะ เวลาเขียนคำตอบนะคะ อย่าลืมเอาประโยคที่โจทย์ถามมาเขียนในคำตอบนะคะ แล้วเขียนด้วยตัวเลขไทย แล้วก็หน่วยของข้อนี้ก็คือคำว่าขีดนะคะ ข้อ 1.2 นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมครูนะคะ มะละกอหนัก 2 กิโลกรัม ทุเรียนหนักกว่ามะละกอ 1 กิโลกรัม ทุเรียนหนักกว่ามะละกอกี่ขีดนักเรียนก็มาดูนะคะ เขาให้คำว่า ทุเรียนหนักกว่าอยู่ในประโยคที่2นะคะแต่เราจะไม่หาคำตอบโดยวิธีบวกเพราะเขาถามอะไรเขาถามทุเรียนนะคะทุเรียนเนี่ยหนักกว่ามะละกอกี่ขีดเราก็มาดูในส่วนที่โจทย์ถามส่วนที่โจทย์ถามจะมีคำว่ากว่าก็คือมีการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปรียบเทียบเราจะหาคำตอบโดยการใช้วิธีลบนะคะข้อนี้จะไม่เหมือนกับข้อ1นักเรียนสังเกตที่โจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกเรานะคะจะให้หน่วยมาเป็นกิโลกรัมนะคะแต่ส่วนที่โจทย์ถามจะถามเป็นขีดเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้มาตราในการเปรียบเทียบ น้ำหนักก่อนนะคะว่า2กิโลกรัม1กิโลกรัมเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับกี่ขีดเราก็มาทบทวนความรู้เดิมก็คือ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดเพราะฉะนั้น2กิโลกรัมจะเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา2กิโลกรัมมาแปลง2กิโลกรัมจะเท่ากับ20ขีด แล้วก็ลบด้วย10ขีดนะคะจะเหลือเท่าไหร่นักเรียนก็หาคำตอบได้เลยค่ะ แล้วการเขียนคำตอบอย่าลืมเอาส่วนที่โจทย์ถามมาเขียนในคำตอบและตอบเป็นเลขไทยนะคะ ข้อ2ใหญ่นะคะเป็นการแสดงวิธีทำเดี๋ยวนักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมๆครูก่อนนะคะ ฟ้าใสหนัก28กิโลกรัม500กรัมและหนักน้อยกว่าชื่นใจ4กิโลกรัม ชื่นใจหนักกี่กิโลกรัม ในส่วนที่โจทย์บอกก็คือฟ้าใสหนัก28กิโลกรัม500กรัม นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือหนักน้อยกว่าชื่นใจ4กิโลกรัมแสดงว่าชื่นใจต้องหนักมากกว่าเพราะฉะนั้นการหาคำตอบในข้อนี้นะคะเราจะหาโดยการใช้วิธีบวก ส่วนที่โจทย์ถามก็คือชื่นใจหนักกี่กิโลกรัมต่อไปเรามาดูใน การแสดงวิธีทำของการชั่งนะคะ โจทย์ปัญหาโดยทั่วๆไปนะคะถ้ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือมีแค่กรัมอย่างเดียวนะคะเราก็จะ หาคำตอบแสดงวิธีทำโดยปกติก็คือเอาหน่วยไว้ทางขวามือริมสุดนะคะแต่อันนี้เขาให้มามีหน่วยมา2แบบก็คือหน่วยเป็นกิโลกรัมและหน่วยเป็นกรัมเพราะฉะนั้น เวลาเราเอามาทำแสดงวิธีทำนะคะเราก็จะเขียนหน่วยของมัน ไว้ด้านบนก่อนก็คือเขียนกิโลกรัม และก็กรัมนะคะซึ่งเป็นหน่วยที่โจทย์กำหนดให้ในวันนี้ และวิธีการเขียนแสดงวิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะเราก็เอา ส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะก็คือ28ก็เขียนให้ตรงกับคำว่ากิโลกรัม แล้วก็500กรัมก็เขียนให้ตรงกับกรัมต่อไปบรรทัดที่2ก็จะเป็นน้ำหนักของฟ้าใสนะคะน้ำหนักฟ้าใสหนักน้อยกว่าชื่นใจคือส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ในประโยคที่2เราก็เอามาเขียนใน กิโลกรัมนะคะเพราะว่ากำหนดมาแค่4กิโลกรัมนะคะไม่มีหน่วยเป็นเศษกรัมนะคะเราก็เขียน อยู่ในหลักของกิโลกรัม ต่อไปเราก็มาหาคำตอบค่ะ การหาคำตอบนะคะเราก็จะบวกทีละหลักก่อนเราจะบวกในหลักของกรัมก่อนนะคะ500 500ไม่มีตัวบวกเราก็ชักลงมาเลยนะคะจะได้เท่ากับ500ต่อไปเราจะไปบวกในหลักของ กิโลกรัมนะคะกิโลกรัม28บวก4ได้เท่าไหร่นักเรียนหาคำตอบได้เลยนะคะแล้วก็เอาไปเขียนเป็นคำตอบ ตรงที่เขียนคำตอบนะคะเขาถามหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติมให้ครบนะคะ ข้อ 2 อ่านโจทย์พร้อมครูนะคะ ถุงแป้งขนาดใหญ่หนัก12กิโลกรัม7ขีดและหนักมากกว่าถุงแป้งขนาดเล็ก5กิโลกรัม2ขีด ถุงแป้งขนาดเล็กหนักกว่ากี่กิโลกรัมกี่ขีด เราก็มาวิเคราะห์โจทย์นะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้โจทย์กำหนดให้ถุงแป้งขนาดใหญ่หนัก12กิโลกรัม7ขีดและหนักมากกว่าถุงแป้งขนาดเล็ก5กิโลกรัม2ขีด ส่วนที่โจทย์ถามก็คือถามถุงแป้งขนาดเล็ก หนักกี่กิโลกรัมเขาต้องการรู้ถุงแป้งขนาดเล็กเพราะฉะนั้น เราก็จะหาคำตอบโดย การลบนะคะเพราะว่าเขาต้องการทราบน้ำหนักของถุงแป้งถุงเล็กนะคะเพราะฉะนั้นถุงแป้งถุงเล็กเนี่ย ก็จะต้องมีน้ำหนักน้อยกว่าเราก็จะ หาคำตอบโดยการใช้วิธีลบนะคะ ต่อไปเป็นการแสดงวิธีทำนะคะในข้อนี้นะโจทย์ก็กำหนดให้หน่วยเป็น2แบบอีกเหมือนเดิมก็คือคำว่ากิโลกรัมกับขีดนะคะทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงในการแสดงวิธีทำเหมือนเดิมนะคะก็เขียนหลักของ กิโลกรัมและขีดนะคะข้อนี้เป็นขีดข้อ1จะเป็นกรัมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนไว้ในบรรทัดแรกก่อนหน่วยเป็นกิโลกรัมและขีดต่อไปนักเรียนก็ เอาประโยคที่1มาเขียนไว้ในบรรทัดที่1ซึ่งเป็นตัวตั้งและก็เอาบรรทัดที่2บรรทัดที่2ก็คือ ประโยคที่2นะคะมาเขียนหลักของกิโลกรัมก็เขียนให้ตรงกัน หลักของขีดก็เขียนให้ถูกต้องนะคะให้ตรงกัน และก็หาคำตอบโดยการใช้วิธีลบ ข้อนี้ก็จะให้นักเรียนทดลองทำเอง เพราะว่าก็จะคล้ายๆกับข้อ1นะคะ แต่เปลี่ยนแค่หน่วยจากกรัมเป็นขีด นะคะลองหาคำตอบเองนะคะ ข้อ3อ่านโจทย์ไปพร้อมครูค่ะ แม่ค้าเหลือผักคะน้า9ขีด แต่ผู้ซื้อต้องการ1กิโลกรัม3ขีด ผู้ซื้อจะต้องซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่นอีกกี่ขีด เรามาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ ในส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ แม่ค้าเหลือผักคะน้า9ขีด แต่ผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีด อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามก็คือ ผู้ซื้อต้องการซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่นอีกกี่ขีด อันนี้คือส่วนที่โจทย์ถาม ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ โจทย์นะคะว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ หรือการแสดงการหาคำตอบเราจะใช้วิธีใดให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าถ้าโจทย์ถามมีคำว่าเพิ่มเมื่อไหร่ให้นักเรียนใช้วิธีลบอย่างเดียว นะคะ ถ้ามีคำว่าเพิ่มอยู่ที่ท้ายประโยคเมื่อไหร่ให้นักเรียนหาคำตอบโดยวิธีลบ ต่อไปเรามาแสดงวิธีทำกันค่ะ การแสดงวิธีทำในข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ โจทย์กำหนดมาให้เรามีหน่วย2แบบคือกิโลกรัมและขีด เราก็เขียนหน่วยของมันไว้ในบรรทัดแรก ก็คือกิโลกรัมและขีด ต่อไปนักเรียนดูในคลิปของคุณหนิงนะคะว่าดูซิคุณหนิงเอาอะไรขึ้นต้นเป็นประโยค แรกนะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ ผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีด ทำไมคุณหนิงเอามาเป็นตัวตั้ง เพราะว่า1กิโลกรัม3ขีด หนักมากกว่า9ขีด เพราะฉะนั้นการลบต้องเอาเลขที่มีค่ามากกว่าเป็นตัวตั้งเสมอนะคะ เราก็จะเขียน1ให้ตรงกับคำว่ากิโลกรัม 3ให้ตรงกับขีด ต่อไปประโยคที่2นะคะ ก็คือแม่ค้าเหลือผักคะน้าอยู่9ขีด 9ขีดเราก็เอาเลข9ไปใส่ให้ตรงกับหลักของขีดนะคะ แล้วเราก็มาหาคำตอบกัน การหาคำตอบนะคะ เราก็จะหาในหลักของขีดก่อน เอา3ลบ9 3ลบ9ได้ไหมคะ 3ลบ9ไม่ได้นะคะ เราก็จะไปยืมในหน่วยของกิโลกรัมมาก่อน ก็ยืมมา1กิโลกรัม ก็แสดงว่าเราไปยืมมาเท่ากับ10ขีด เพราะฉะนั้นจาก3ขีดก็จะกลายเป็น13ขีด เราก็จะเอา13ขีดเนี่ยลบ9นะคะ ลบแล้วเหลือเท่าไหร่ ส่วนในหลักของกิโลกรัม ในเมื่อ เราให้เขายืมไปแล้ว1ถูกยืมไปแล้ว1ก็จะเหลือเท่ากับ0นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหาคำตอบในหลักของขีด และก็นำมาเขียนเป็น คำตอบนะคะ ซึ่งการเขียนคำตอบก็เหมือนเดิมเลย เอาประโยคที่3ลงมาเขียน และเขียนตัวเลขคำตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ วันนี้เราก็เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักไปแล้วนะคะ และก็ได้ทำแบบฝึกหัดในรูปแบบต่างๆไปแล้ว ถ้านักเรียนเรียนแล้วยังไม่เข้าใจในส่วนที่คุณหนิงอธิบายนะคะ นักเรียนสามารถไปหาคลิปเกี่ยวกับเรื่อง โจทย์ปัญหาการชั่งน้ำหนักนะคะ จากคุณครูท่านอื่นได้ใน YouTube นะคะ ในทุกๆเรื่องที่เราเรียนนะคะ นักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้ และในส่วนของวันนี้ คุณหนิงก็จะอัดเสียงแบบติดๆขัดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นไข้เจ็บคอนะคะ ก็จะพูดไปแล้วก็จะมีรู้สึกแบบ เหมือนจะไอนะคะ คลิปมันก็เลยแบบรู้สึกติดๆขัดๆก็ฝากนักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพอย่าให้ป่วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณหนิงเป็นโรคภูมิแพ้เนาะ พออากาศเปลี่ยนปุ๊บก็จะ เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ เริ่มเจ็บคอแล้ว เพราะฉะนั้นก็ฝากนักเรียนดูแลสุขภาพตัวเอง สวมแมสล้างมือไม่ออกไปตากฝนนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็น ช่วงเช้าก็จะรู้สึกเย็นๆหนาวๆนะคะ ช่วงบ่ายก็จะร้อนร่างกายอาจปรับตัวไม่ทันก็ดูแลสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้คุณหนิงก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ